สวัสดีค่ะเตยอยากจะแจ้งว่าสำหรับคนที่เอ่อไม่มีประสบการณ์นวดหน้ามาเลย แต่อยากเรียนนวดหน้าจะเรียนได้ไหม เตยบอกได้เต็มปากเต็มคำเลยค่ะว่านักเรียนส่วนใหญ่ที่มาเรียนกับเตยล้วนไม่มีประสบการณ์ ล้วนเริ่มมาจากศูนย์ทำไมเตยถึงการันตีว่า ไม่มีประสบการณ์ถึงเรียนได้ เพราะว่าเตยเติบโตมาจากการที่ไม่มีความรู้ความเข้าใจเลย แต่สิ่งที่เตยได้รับคือความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องตั้งแต่เริ่ม เตยมีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง จนวันนี้นะคะ เตยก็เป็นวิทยากรผู้เชี่ยวชาญในการนวดหน้าโดยตรง และสามารถถ่ายทอดต่อให้กับนักเรียนได้อย่างถูกต้องตามหลักการสำหรับเทคนิคและวิธีการสอนของเตยจะแตกต่างจากทั่วไปแน่นอน เทคนิคการสอนเข้าใจง่ายเรียนรู้ง่าย ที่สำคัญเรียนจบแล้วปรึกษาเตยได้ตลอดนะคะ เพียงแค่เรียนจบไปทุกคนหมั่นฝึกฝนมือสม่ำเสมอ เป็นประจำ เพราะความเป็นมืออาชีพเกิดจากการที่เราขยันหมั่นฝึกฝนเรียนรู้สม่ำเสมอและมีวินัยค่ะ